ดาราศาสตร์นะครับไทยมีความร่วมมือด้านดาราศาสตร์กับจีนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ได้เดินทางไปประชุมกับผู้บริหารระดับสูงของหอดูดาวยูนนานเพื่อที่จะเพิ่มความร่วมมือให้มากขึ้นติดตามจากรายงานของคุณเขมิออนวงดีลาภครับ
ความสัมพันธ์ด้านดาราศาสตร์ระหว่างไทยกับจีนเริ่มขึ้นตั้งแต่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนหอดูดาวยูนนานเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และเพิ่มพูนความร่วมมือมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนายวีรชัยวีระเมธีกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมด้วยนายบุญรักษาสุนทรธรรมผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติประชุมกับหอดูดาวยูนนานตามโครงการความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์และวิชาการไทยจีนซึ่งปัจจุบันมีการวิจัยร่วมกันเพื่อศึกษาวัตถุท้องฟ้าเช่นกาแล็กซี่ระบบดาวคู่และดาวแปรแสงเป็นต้นรวมถึงการแลกเปลี่ยนนักวิจัยนักศึกษาเพื่อเพิ่มจำนวนนักดาราศาสตร์ไทยที่มีคุณภาพระดับนานาชาติส่วนในอนาคตมีแผนจะแลกเปลี่ยนข้อมูลและใช้หอดูดาวร่วมกันหลังจากไทยติดตั้งกล้องโทรทัศน์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสี่ เมตรที่หอดูดาวแห่งชาติบนดอยอินทนนท์แล้วเสร็จในปีหน้า
จีนเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นมีองค์ความรู้อยู่ในเรียกว่าระดับแนวหน้า แล้วก็กำลังมีการลงทุนอย่างมากมายมหาศาลนะฮะและการลงทุนของเขาเนี่ยมากกว่าประเทศในตะวันตกด้วยซ้ำนะในแต่ละปีแต่ละปีที่กำลังเกิดขึ้น การที่เราสามารถมีมีมีความร่วมมือเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่กับประเทศจีนเนี่ยนะครับซึ่งกำลังมีมีการลงทุนอย่างมากมายในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทย
กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกตัวนี้นะคะจีนใช้สำหรับถ่ายภาพดวงดาวเพื่อค้นคว้าจักรวาลในเชิงลึกและค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะค่ะ จีนพัฒนากล้องโทรทัศน์ขนาด สองจุดสี่ เมตรซึ่งเป็นขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคติดตั้งที่หอดูดาวเกาเหมยกู่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นกล้องแบบหุ่นยนต์ที่ทำงานอัตโนมัติหรือส่งคำสั่งควบคุมจากระยะไกลได้มีอุปกรณ์สำคัญได้แก่กล้องถ่ายภาพ ซี ซี ดี กล้องถ่ายภาพมุมกว้างและเครื่องถ่ายสเปกตรัมความละเอียดสูงเพื่อทำการวิจัยด้านดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชั้นสูงร่วมกับนานาชาติรวมทั้งไทย
โดยเฉพาะในเรื่องของทางด้านดาราศาสตร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนะครับในการศึกษาความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกของเรานะครับแล้วก็ศึกษาการวิวัฒนาการนะฮะการพัฒนาการของเอกภพของเรานะครับซึ่งก็เป็นวิทยาการที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจมากนะฮะก็คงจะมีประโยชน์มาก
ไทยและจีนยังมีโครงการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะร่วมกับอีกสองประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกได้แก่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้โดยใช้กล้องโทรทัศน์ระดับเส้นผ่านศูนย์กลาง สอง เมตรของแต่ละประเทศรวมทั้งกล้องซูบารุขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง แปด เมตรบนเกาะฮาวายด้วยเคมิออนวงดีลาภสำนักข่าวไทยรายงานจากประเทศจีน